เอกนิติเร่งฟื้นเศรษฐกิจเร่งด่วน Quick Big Win ห้า เสาหลัก หนึ่ง ฐานราก ลดภาระค่าครองชีพประชาชน วางรากฐานเศรษฐกิจที่มั่นคง นโยบายการแก้ปัญหาเศรษฐกิจค่ะ เป็นหนึ่งใน ห้า ด้านของนโยบายหลักที่นายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เร่งขับเคลื่อนประเทศในช่วง สี่ เดือนนี้ค่ะ ด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ ด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้นำนโยบายกระตุ้นสั้นได้ยาวกระจายตัว หรือ Quick Big Win มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้หลุดพ้นจากภาวะติดหล่มค่ะ โดยกำหนดการดำเนินงานค่ะจะแบ่งเป็น ห้า เสาหลักประกอบด้วย หนึ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว สอง แก้หนี้ประชาชนโดยเฉพาะการแก้หนี้เสียภาคครัวเรือนหรือว่า เอ็น พี แอล ค่ะ สาม การช่วยเหลือธุรกิจ เอส เอ็ม อี สี่ การเพิ่มการออมภาคประชาชน และ ห้า การสร้างอุตสาหกรรมแห่งอนาคตค่ะ มุ่งปลดล็อกการลงทุนที่ค้างท่อภายใต้หนึ่งฐานราก โดยทุกโครงการต้องอยู่ภายใต้กรอบฐานราก วินัยการคลังคือไม่กู้เพิ่ม ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจจนเสียวินัยการคลัง มีผลระยะยาวมากกว่าเป็นการแจกเงินธรรมดาค่ะ สำหรับโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ ที่อยู่ภายใต้เสากระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนั้น จะมีการเพิ่มวงเงินต่อวันสนับสนุนเป็น สองร้อย บาทต่อวัน จากโครงการเดิมที่สนับสนุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันค่ะ ซึ่งจะเปิดให้ร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะ ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ค่ะ จะสามารถลงทะเบียน หรือยืนยันสิทธิ์ผ่านระบบเป๋าตัง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ โดยวงเงินที่เหลือค่ะจากแต่ละวันก็สามารถสะสมใช้ได้จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการ พร้อมเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้เสียภาษี และพัฒนาทักษะผู้ค้ารายย่อย เพื่อลดภาระค่าครองชีพประชาชน และวางรากฐานทางเศรษฐกิจที่มั่นคงในระยะยาวค่ะ